ปลวก เอาฉีดดิ
เช่นไดโฟม
ไม่ตาย มึงซื้อยี่ห้ออะไรมาเนี่ย
เชนไดไง อ้าว มึงจะไปไหน
กลับรังกูดิ
กลับไปไหม
อ๋อ จะกลับไปบอกเพื่อน ว่าเชนไดรท์กระจอก
พี่ยังไม่ตาย
ใช่
มันทำอะไรพี่ไม่ได้
ต่อไปนี้ พวกเราจะไม่ตาย
ตาย แตะ แล้วตาย
จงไปบอกปลวกทุกตัว
พวกเราพร้อมทุกตัวแล้วพี่
บอกพวกมันว่า
ว่าอะไรพี่
ว่าอย่ามาแตะตัวกู
อ้าว เหี้ย
เกลี้ยง
เชนไดโฟมฆ่าปลวก ตาย ตาย